เอาละครับ วันนี้เราเล่นมาเป็นแพะนะครับผม มาเล่นเป็นแพะไม่ใช่ ว้าว อันนี้คือเกม Goat Simulator นะครับผม เป็นเกมเกี่ยวกับเราสมมุติว่าเป็นเรา สมมุติว่าเป็นเรา สมมุติว่าเป็นแพะ ตัวหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ วิ่งตะลอนตะลอนอยู่ในเมือง ว้าว ว้าว แกล้งตายเหรอ <laughs> กระโดดก็ได้นะ อะไรเนี่ย เย้ multiplayer game แต่มันไม่มีเพื่อนไง จริงเราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ เช่น กระโดด ได้ เอ๊ะ จะมีคนอยู่ในเมืองไหมเนาะ แต่น่าจะมี นี่ไงคน ฮัลโหล โอ้ แล้วก็เราเลียได้นะครับ นะครับผม ก็จริงๆตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ก็ มันยังเวอร์ชันยังเป็นสอง ไม่ใช่2004 PS4 อยู่เลยนะครับผมก็แสดงว่าน่าจะสัก 4-5 ปี ปีเท่าไหร่อะ 2015 มั้ง อะไรประมาณนั้นละมั้ง anyway เราก็จะทำอะไรต่อดี คือเราไม่รู้ว่ามันมีภารกิจอะไรบ้าง คือเรารู้แค่ว่ามันเป็น เกมปั่นๆอันนึง แต่เฮ้ย มันเป็นเกมที่ค่อนข้างแบบ วุ่นวายอะ รุงรังอะ อ๋อ มันลงมาทางนี้ เอ้ย เราตกน้ำตายแล้วนะ แล้วก็มันเหมือนเป็นเกมปั่นๆเกมหนึ่งอะไรเงี้ยครับ แล้วคนก็เอามาทำคอนเทนต์เหมือนผมนั่นแหละ แล้วก็ มันก็คงเหมือน <laughs> คือเหมือน เข้าใจว่าผู้สร้างมันเป็นเกมปั่นๆแต่นั้นแล้วมันคงแบบเราไปทำอะไรปั่นๆตามสถานที่ต่างๆอะไรประมาณนี้แหละมั้งเนี่ย เห็นไหม แอริก ไอ้โรเทเตอร์ คือไอ้เครื่องหมุนๆ แล้วก็คงแกล้งคนอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็ใครสนใจเอามาทำคอนเทนต์สนุกๆก็เลือก เกมนี้ได้นะครับผมราคาคงไม่แพงเท่าไหร่หรอกเกมมันจะเก่าแล้วครับผมก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีความสุขความปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ